เข้าสู่ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมกับช่างภาพของผมเนี่ยก็มีรถดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนครับผม ส่วนจะเป็นคันไหนอะไรยังไงนั้นเราไปชมกันได้เลยครับ
ค่ะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
ที่เราเห็นอยู่นี่คือภาพล่าสุดของ Cadillac CTS รุ่นปี สองพันสิบสี่ ซึ่งจนบัดนี้พวกเราก็ยังไม่สามารถเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนกับ Cadillac CTS รุ่นปี สองพันสิบสี่ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความแตกต่างหรือความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่เป็นความเหนือชั้นของทีมงาน Cadillac ที่สามารถปกปิดตัวตนของ Cadillac CTS ใหม่เอาไว้ ภายใต้ชุดสูทแบบมิดชิด แต่ถึงอย่างนั้น ตำแหน่งต่างๆที่มีการปิดบังอำพรางไว้ ก็สามารถที่จะสื่อสารให้เราได้ทราบถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ Cadillac CTS ใหม่นี้ได้ เช่น ส่วนของฝากระโปรง จมูกด้านหน้า ปีกข้างด้านหน้า และชุดไฟหน้าพร้อม แอล อี ดี ซึ่งเป็นของใหม่ทั้งหมด สำหรับ CTS โมเดลปี สองพันสิบสี่ นี้ เห็นว่าไปหยิบยืมชิ้นส่วนบางอย่างมาจาก Cadillac เอ ที เอส เก๋งซีดานรุ่นใหม่มาใช้ด้วย ซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนว่ากระจังหน้าได้รับการขยายให้ใหญ่ขึ้นจากรุ่นปัจจุบัน และในขณะนี้ ทีมวิศวกรของ Cadillac กำลังซุ่มซ้อมทดสอบชิ้นส่วนแอโรไดนามิกที่จะมาใช้ร่วมกันกับกันชนหน้าอยู่ ส่วนท้ายรถ เราคาดคะเนจากการให้ความสำคัญในการพรางตัว เชื่อได้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดอย่างแน่นอน และค่อนข้างมั่นใจว่าไฟ แอล อี ดี จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในส่วนของชุดไฟท้ายนี้ด้วย ส่วนปลายท่อไอเสียรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่รวมอยู่ในชุดเดียวกับ diffuser หลัง ก็เป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบใหม่สำหรับ Cadillac CTS ใหม่ด้วยเช่นกัน สำหรับมุมมองทางด้านข้าง เห็นได้ว่าหลังคานั้นถูกปรับให้มีความโค้งมากขึ้น โดยเฉพาะด้านหลัง ส่วนกระจกมองข้างถูกปรับให้สั้นลง พร้อมติดตั้งสัญญาณไฟเลี้ยว มาที่กระจกหน้าต่างด้านข้าง ทีมงานของ Cadillac ออกแบบให้แตกต่างไปจากรุ่นเดิมเล็กน้อย แต่ก็สอดรับเป็นอย่างดีกับเสา C-pillar ที่ถูกเหลาขึ้นมาให้เพรียวมากขึ้น ทางเราคาดว่าน่าจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของ Cadillac CTS ใหม่ ในสภาพที่ปราศจากการปิดบังใดๆภายในปีนี้ ส่วนการจำหน่ายจริงน่าจะอยู่ในช่วงปลายปี สองพันสิบสาม โดยเขาแจ้งเกิดเป็นรุ่นสำหรับปี สองพันสิบสี่ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถ โฟร์ wheel นะครับ หรือเคยผ่านประสบการณ์การใช้รถคันนี้มาบ้างนะครับผมเชื่อว่าต้องเคยเจอกับเรื่องของการมีล้อหมุนฟรีอย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะ อืมอันนี้เจอมากับตัวเลยค่ะเป็นประสบการณ์ตรงนะคะตอนนั้นไป Four Wheels Camp ค่ะกับโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะก็ไปช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละคุณเติ้ลแล้วก็ไปเจอแบบไอ้พวกดินที่มันแบบเจอน้ำฝนเนื้อดินถลายปุ๊บล้อแบบปั่นหมุนแบบฟรีดินแบบกระจายเต็มเข้าหน้าเลยอะ
ครับ อ่า จริงเหรอเต็มหน้าคุณเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าฉันหน้าพี่คนที่เขาที่เข็นรถ ดิฉันก็ยืนดูแบบยืนแบบห่างๆเงี้ยแบบโอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอเคโอเคงั้นมาเข้าช่วงกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องของระบบล็อกเฟืองท้ายตอนที่หนึ่งครับ
เวอร์ ค่ะ ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You.
ขณะที่เราขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อบนเส้นทางทุรกันดาร อาจมีบางล้อยกสูงขึ้นจากพื้นถนน ทำให้เกิดความแตกต่างของการหมุนของล้อแต่ละข้าง หากไม่มีระบบล็อกเฟืองท้าย แรงกดของเฟืองจะไม่สามารถสร้างแรงหมุนถ่ายสู่ล้อได้อย่างเท่าเทียม ระบบล็อกเฟืองท้ายที่นิยมใช้กันมีหลายประเภท และทุกประเภทจะบรรจุชุดเฟืองดอกจอกเล็กๆประมาณสี่ชุดไว้ภายในเรือนเสื้อเฟืองดอกจอก ทำหน้าที่ถ่ายแรงหมุนสู่ล้อทั้งสองข้าง และไม่ว่าจะเป็นประเภทใดจุดประสงค์หลักของการติดตั้ง คือเพื่อให้ชุดเฟืองท้ายทั้งเฟืองต้นและเฟืองตาม มีการกดหน้าสัมผัสที่ดี สำหรับนักขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ การเลือกใช้ระบบล็อกเฟืองท้ายให้เหมาะสมกับการใช้งานเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีกว่า ระบบล็อกเฟืองท้ายประเภทแรกคือแบบ Limited Slip ได้รับความนิยมอย่างสูง ทั้งในรถยนต์ทางเรียบและรถยนต์สไตล์ Cross Country ทำงานโดยอาศัยความฝืดของชุดแผ่นคลัตช์ กระจายแรงหมุนสู่ล้อทั้งสองฝั่งให้สมดุล เมื่อเกิดการหมุนของล้อสองข้างที่แตกต่างกันเกินร้อยรอบต่อนาที เพื่อรักษาการส่งกำลังจากล้อที่หมุนฟรี ถ่ายกำลังสู่ล้อฝั่งที่มีความฝืดของสัมผัสยางที่มากกว่า ส่งผลให้รถสามารถเคลื่อนที่ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นคง ชุด Limited Slip นั้น ดูจากภายนอกเสื้อเฟืองจะไม่เห็นความแตกต่าง แต่เมื่อมองภายใน จะพบชุดแผ่นคลัตช์คล้ายของรถมอเตอร์ไซค์เรียงซ้อนกันอยู่ จะเป็นการหมุนแบบกี่ทางขึ้นอยู่กับชุดสร้างแรงฝืดของเฟืองท้าย ชุด Limited Slip ที่มีประสิทธิภาพการถ่ายแรงหมุนที่ต่างกัน จะให้สมรรถนะเด่นไม่เท่าเทียมกัน ควรเลือกประเภทให้เหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งระบบ Limited Slip นั้นแบ่งตามคุณสมบัติได้เป็นสามแบบคือ หนึ่ง แบบ One Way Limited Slip Differential เฟืองท้ายแบบนี้มักติดตั้งมากับรถรุ่นใหม่ๆที่มีสมรรถนะสูง ต้องการระบบส่งกำลังที่เต็มประสิทธิภาพ Limited Slip ชนิดนี้จะจับเฉพาะตอนที่เราเร่งเครื่อง เพื่อถ่ายกำลังลงสู่พื้นเพียงอย่างเดียว ซึ่งในทันทีที่ถอนคันเร่ง ล้อทั้งสองข้างจะหมุนได้อย่างอิสระโดยไม่มีการถ่ายแรงจากเฟืองท้ายมาสู่ล้อ แบบ One and a half way limited slip differential หลักการทำงานจะคล้ายในแบบแรก คือจะทำงานเฉพาะในขณะที่มีการเร่งเครื่องยนต์ แต่ความแตกต่างจะอยู่ที่ ในขณะที่ถอนคันเร่งจนหมด ชุดคลัตช์ของเฟืองท้ายชนิดนี้ยังจะมีการจับล็อกอยู่อีกเล็กน้อย ล้อจะไม่หมุนแบบอิสระเหมือนในแบบแรก แบบ two ways limited slip differential ได้รับความนิยมในวงการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ และรถดริฟต์ เพราะสามารถถ่ายกำลังเครื่องยนต์ลงสู่ล้อได้เต็มที่ หลักการทำงานก็เช่นเดียวกับสองแบบแรก คือจับกับล้อทั้งสองข้าง แต่จะจับทั้งจังหวะกดคันเร่ง และยกคันเร่ง เฟืองท้ายประเภทนี้จะมีแรงหน่วงขณะถอนคันเร่งมากกว่าสองแบบแรก ในลักษณะของการเกิด Engine Brake ไปในตัว ซึ่งบางครั้งอาจส่งผลให้ท้ายปัดได้ง่าย ประเภทต่อมาคือระบบล็อกเฟืองท้ายแบบ hub lock ซึ่งใช้ติดตั้งกับรถขับเคลื่อนสี่ล้อ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ชุด hub lock หรือที่ชาวขับ four wheel มักเรียกติดปากในชื่อ free lock มีหลักการทำงานที่ไม่ยุ่งยาก เพียงอาศัยการปลดถ่ายกำลังของชุดเพลาขับหน้า จากการออกแบบชุดฝาครอบดุมล้อหน้าให้สามารถปิดปรับการทำงานได้ โดยอาศัยพื้นผิวหน้าสัมผัสภายในชุด hub lock ที่มีลักษณะทำมุมเฉียง เมื่อผู้ขับขี่หมุนปรับตำแหน่งดุมล้อมาอยู่ที่ล็อก มุมทะแยงของฝา hub lock จะกดให้หน้าสัมผัสของปลายแกนเพลาขับหน้า ซึ่งมีลักษณะเป็นฟันเฟือง สามารถถ่ายกำลังไปกดกับร่องสลักที่ดุมล้อทำให้มีความหนาแน่นยิ่งขึ้น แต่เมื่อปรับตำแหน่งมาอยู่ที่ฟรี hub lock จะปลดการส่งกำลังจากแกนเพลาให้เป็นอิสระจากดุมขับเคลื่อนล้อหน้า ผลพลอยได้ของชุดล็อกประเภทนี้ นอกเหนือจากทำให้หน้าสัมผัสส่งกำลังสู่ล้อดีขึ้น ชุด hub lock ยังช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อีกทางหนึ่งด้วย เนื่องจากกำลังหมุนของล้อหน้ามีอิสระยิ่งขึ้น จึงไม่ต้องสูญเสียแรงถ่ายผ่านแกนเพลาและชุดเฟืองหน้าให้สิ้นเปลือง ระบบล็อกเฟืองท้ายที่จอมลุยนิยมเลือกใช้ ยังมีอีกสองประเภท นั่นคือชุด Diff Lock และ Air Locker สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันครับว่าชุดล็อกทั้งสองประเภทมีรายละเอียดและคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไร